มีไฟแบบครับดูดิครับ ซีลข้อหลังรั่วนะครับเนี่ยเต็มหมดเลย แต่น้ำมัน น้ำมันเครื่องอะไรครับ ซีลคอหลังรั่ว รั่วเยอะมาก ดูฝาท้ายดิ ดูรอย นี่ครับอันนี้รั่วมากครับผมเนี่ยเต็มเลย น้ำมันเครื่องทั้งนั้นครับผม เริ่มไปถึงตรงนั้น ซีลคอหลังรั่วแต่เอ้ ซีลเพลาไม่รั่วครับ คราวนี้รั่วไหม คราวนี้ก็ไม่รั่วน่าจะเป็นซีลคอหลังครับดูดิ เยิ้มเต็มไปหมดเลย เราพาไปดูครับ เอกสาร เห็นไหมครับเยิ้มเต็มเลยเช็คง่ายๆเลยครับ ซีลคอหลังรั่วเยอะ เยิ้มเต็มไปหมดเลย อย่างเยิ้มสุดจัด เสียตังค์แน่นอน แบบนี้ ใครรั่วเยอะๆก็จะออกหลังอย่างนี้แหละครับผม นี่วิธีดู ง่ายๆเลยซีลคอหลังรั่วน้ำมันเครื่องหายเยอะครับ ดูดิดูเป็นรอยแล้ว ซีลคอหลังรั่วจัด d-max เก่า เหนื่อยใจ ขี้เกียจยกคลัตช์ใหม่แล้วเหมือนยกคลัตช์ใหม่ด้วยครับผมถ้าใครเป็นแบบนี้ก็จะประมาณนี้ ไปเช็ครถตัวเองดูครับใครน้ำมันเครื่องหายบ่อยๆ อย่าไปโทษแต่เครื่องหลวมครับเนี่ยซีลหลังมันรั่ว ตอนนี้จะประมาณนี้ขอบคุณครับ